สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาดู เลข เด่นล่าง เด่นล่างเด่นที่สุดของโชคมีมานะครับ ก็มาดูว่าจะมีตัวไหนบ้างครับ ตัวแรกนะครับ ก็คือ สองหก ตัวที่สองครับ ก็คือห้าแปด สำหรับตัวที่สามนะครับก็คือแปดหกนะครับ สำหรับสองหกนะครับก็จะไปตรงกับ ทางปู่สี่ศูนย์นะครับ แล้วก็ห้าแปดนี่ก็ไปตรงกับ อาจารย์ชาญชัยนะครับ แล้วก็ แปดหกก็ไปตรงกับเลข อาจารย์ดังปู่ หกหกหนึ่งนะครับพระป่าหกหกหนึ่งนะครับ สำหรับเด่นที่สุดในงวดนี้นะครับเลขเด่นล่างเด่นที่สุดก็คือเลขสองนะครับเลขสองกับเลขแปดนะครับสองตัวเลขสองกับเลขแปดนะครับ ก็เพื่อนๆคิดอย่างไรนะครับนี่คือเด่นที่สุดนะครับ ก็เอาสองไปจับคู่ ไปจับคู่กับ เลขอาจารย์ดังนะครับ ก็จะได้เลขสามชุดเท่านั้นนะครับ ก็คือสองหก ห้าแปด แล้วก็แปดหกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านนะครับจงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ